สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูจู Channel ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิค หลังจากที่เราลง 2 คลิปก็คือแฮชแท็กที่มัน แบบติดเทรนด์มากเลยนะคะ ก็คือการติ่งและเจนเดอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ ติดธุระด้วยค่ะ พอดีว่าแมวที่ เราเลี้ยงอะค่ะ คือคุณย่ามาฝากเลี้ยง ก็เลยแบบมาดูอาการว่าตกลงท้องหรือว่า hyper นะคะ ส่วนอันนี้เราทำโพลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำโพลเมื่อ วันที่ ศุกร์ที่ผ่านมา ศุกร์หรือพฤหัสนี่แหละทุกคน ก็คือ เราได้ตั้งโพลไว้ว่า เอาคู่ชิปออเตนนะคะ คือตอนนี้เราตกโดนพี่เตนตกไปเยอะมากนะคะทุกคน อะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ ทำคู่ชิปออเตน จากที่เราดูโพลแรกๆอะช่วงแบบ3ชั่วโมงแรกๆทุกคน มาร์ค เตนเนี่ย มาอันดับ1โลโลเลยทุกคน แล้วก็อันดับ2คือคุณเตน พอเราทิ้งไว้แบบทิ้งไปเลยอะทุกคน พอมา เช็คอีกทีเมื่อ13ชั่วโมงผ่านไปอะทุกคน คุณเต็นอันดับ1คือแบบตกใจมาก คือในใจเราอะคิดไว้ว่าในโผคือ มาร์คเต็นน่าจะชนะ เพราะว่าพี่ลูกรักของพี่เต็นอยู่แล้ว น้องรักอะไรอย่างเงี้ย สรุปคุณเต็นมาอันดับ1เราแบบโอ้ คือไอสิ่งที่เราไม่ได้คาดอะคือมาเต็งๆตลอดนะทุกคน ทีนี้พอถึงครบแบบ24ชั่วโมงปุ๊บ คุณเต็นชนะเฉย แล้วเราก็ไม่ค่อย คือเราทำคู่ NCT มาทุกคนเราไม่ค่อยได้สันทัดคือการแบบอ่านนิยายเราต้องให้น้องช่วย แต่ไอคู่ชิปคุณเต็นน้องก็บอกว่านี่ก็ยังไม่สันทัดเหมือนกัน เราเลยคัดที่เราความรู้สึกเราอยากให้อ่านจริงๆ คัดแบบจริงๆเลยทุกคน อันนี้คือความแบบความรู้สึกของเรานะทุกคน อย่าด่ามานะทุกคน คือเราไม่รู้จริงๆนะคะ มาค่ะ เรื่องแรกที่คนในความรู้สึกเรา 11 11 XD 1001 คุณเป็นความในใจ โอเค อันเนี้ยในความรู้สึกเราน่าจะสนุกแน่ทุกคน ต่อมาค่ะ เนี่ย OS Summer Summer คุณเป็น ในความรู้สึกเราสนุกแน่ ต่อมา ภริยาแซ่เฉียน kunten นะคะ อันนี้ความรู้สึกเรานะทุกคน น่าจะสนุกจริงๆนะคะ มา ค่ะต่อ โอเมก้า นะฮะ โอเค นี่ก็ความรู้สึกเราน่าจะสนุกนะคะ อันนี้คัดมาจริงๆทุกคน เพราะเราไม่ค่อยสันทัดมาก อันนี้คือความรู้สึกเราตรงๆนะคะ ก็ อย่าดราม่ากันนะฮะ อันนี้ค่ะ ต้าโสดแล้ว อันนี้ก็ความรู้สึกเราน่าจะสนุกจริงๆทุกคน สนุก ในความรู้สึกเรานะทุกคน เฮ้ย มีนักเลง ความรู้สึกเรา เนี่ยทุกคนเราอยากจะบอกว่าเขาเขียนไว้ว่าเรื่องนี้เกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง ไม่มีเจตนาให้ทำศิลปินเสียหาย ใครไม่ชอบก็กดออกได้ค่ะ เนี่ยเขาเตือนมาขนาดนี้ทุกคน ทำไมบางคนอ่านไม่ออก ต่อไป Butter Forever โอเค ออกเป็นด้วย หลังๆเริ่มจะเป็นออกเป็นแล้วทุกคน First นะฮะ ออฟฟิศแก้บนวันเกิดของพี่เต็น ทัสทาลัส เอ็กซ์เต็น โอเค ความรู้สึกก็คือ น่าจะสนุกแน่ ต่อจ้า โอ้ ส่วนมากคุณเต็นน่าจะน้อยนะทุกคนในรีดไลท์ แล้วก็ส่วนเยอะก็คือจะเป็นออเต็น ออเต็นก็จะแบบคู่เยอะหน่อย ต่อมา Highway to H โอเค The Moon Wayv Moon นะฮะ ไดอารี่แดดดี้ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเราจะย้ายโอนสัมมนาโอ้ยสัมมนาตัวเองไปยังในจอระดากันค่ะทุกคน มาถึงในแอปอีกแอปหนึ่งก็คือจอระดาเองนะคะ ซึ่งเราบอกแล้วว่า เราก็จะตามหาเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ อันนี้ทุกคนเราจะบอกว่า ตันยาดื้อ ไอ้ตันยาตื้อ โอ้ขอโทษค่ะ มันอ่านไม่ค่อยชัดต้องซูม คืออันเนี้ยเห็นไหมทุกคน เรา กดไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีเวลาอ่านสักทีนะคะ ก็จะโดงอะไรทุกคน ดอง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 เก่งเหลือเกิน ขอดูคนนี้หน่อย ลู่เต็น ทำไมเราไม่ทำโพลู่เต็นมาด้วยเนาะ มาตัวค่ะ รักนี้หวานกว่าขนม โอ้ อันนี้คือจากความรู้สึกเราทั้งนั้นนะทุกคน แก๊งนี้ แก๊งสปอยเต็น อ๋อ โอเค แก๊งสปอยเต็น โอเค โอเค ความรู้สึกเราทั้งนั้นนะทุกคน เฮ้ย เดอะมูน คนเดียวกันปะ อ๋อ ไม่เป็นไร คาม่ากำตามสนองนะฮะ ไอซิตาตันเมื่อกี้ไม่ได้ใช่แล้วจับทุกคนกำลังอื่นๆวนอยู่ ฟูส เอ๊ะ คนเดียวกันเปล่า ไม่มั้ง เอาน่าจะใช่แหละ คุยคนเดียวได้ด้วย เก่งจัง อ๋อ เต้น ยืนงงในดงน้องมาติน แต่เราต้องเรียกเขาว่าพี่เพราะเราเกิด 1998 อะเนาะ ต่อไปฮาเร็มของน้องโซ เอาวดเร็วอ๋อยัง โอเค Stop ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ เนี่ยส่วนมากมีอยู่แค่นี้แหละทุกคนออกคุณเต็น ยังไงก็เดี๋ยวเราจะรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ทุกคนเราจะรีวิวกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนว่าเรื่องไหนที่เราแนะนำไปแบบสนุกที่สุดทุกคนลองคอมเมนต์มาได้ เพราะเราก็ ไม่ค่อยสันทัดด้วยหนึ่งแล้วก็สองก็คือไม่ค่อยเวลาว่างเพราะว่าต้อง แบบ หาสมัครงานด้วยแล้วก็ ดูน้องแมวด้วยค่ะพอดีว่าก็ไม่แน่ใจว่า ติดสัตว์ กับท้องอันไหนมากกว่ากันนะฮะ ก็ ฝากคอมเมนต์มาได้หรือจะคู่ชิปคู่ไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าคุณอยากได้คู่ชิปคู่ไหนคุณลองคอมเมนต์มาดูนะฮะ ก็สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเราจะทำช่วงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า คนที่คิดแบบนั้นมาด่าเราว่ารีวิวทำไมแล้วเราก็ตอบกลับไปว่า ไม่ต้องยุ่งนะคะลาไปก่อนสวัสดีครับ